หลังจากที่น้องได้กราฟของอสมการข้อจำกัดมาครบแล้วนะครับ ขั้นต่อมานะครับก็คือให้น้องหาส่วนที่มันซ้ำกันของกราฟทั้ง4กราฟนี้ แล้วน้องว่าพื้นที่ส่วนไหนครับที่เป็นพื้นที่ส่วนที่ซ้ำกันของ4กราฟนี้ ก็คือพื้นที่ส่วนนี้นะครับ หลังจากที่น้องได้พื้นที่ที่ซ้ำกันของทุกกราฟแล้วนะครับ ขั้นต่อมาก็คือให้น้องหาจุดมุมของพื้นที่นั้น จุดมุมจุดนี้น้องก็รู้แล้วนะครับคือจุด06และจุดมุมจุดนี้น้องก็รู้แล้วคือจุด08และเนื่องจากจุดมุมจุดนี้และจุดมุมจุดนี้เกิดจากเส้นปะ ตัดกับเส้นทึบ น้องจึงไม่สามารถนำจุดมุม2จุดนี้มาใช้แทนค่าเพื่อหาค่าสูงสุดได้นะครับ ดังนั้นจุดมุมที่ใช้แทนค่าได้ก็มีแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ ก็คือจุดที่เกิดจากเส้นทึบตัดกับเส้นทึบนะครับ น้องมาหาจุดนี้กันนะครับ จุดนี้นะครับน้องเกิดจากสมการ 2x บวก y เท่ากับ8ตัดกับสมการ x บวก y เท่ากับ6ดังนั้นน้องก็ต้องมาแก้2สมการนี้ร่วมกันเพื่อหาจุดตัดนะครับ น้องนำสมการบนลบด้วยสมการล่างเลยครับ 2x ลบ x ได้ x y ลบ y ได้0เท่ากับ8ลบ6ได้2ดังนั้นน้องจะได้ว่า x เท่ากับ2นะครับ น้องนำ x เท่ากับ2เนี่ยมาแทนค่าสมการนี้เลยครับ น้องจะได้ว่า2บวก y มีค่าเท่ากับ6ดังนั้น y ก็ต้องมีค่าเป็น4นะครับ จุดนี้จึงมีพิกัดเป็น2 4นะครับ ดังนั้นน้องจะได้จุดที่จะนำไปแทนค่าเพื่อหาค่าสูงสุดแล้วนะครับ ก็คือจุด24เพียงจุดเดียวนะครับ จากเมื่อกี้นะครับน้องที่น้องได้มาแล้วว่าจุดที่น้องจะนำไปแทนค่าเพื่อหาค่าสูงสุดเนี่ยมีได้เพียงจุดเดียวก็คือจุด24และจากที่โจทย์บอกมาว่า p เท่ากับ a กำลัง 2x บวก ay และค่ามากที่สุดของ p เท่ากับ70งั้นน้องก็นำจุด24มาแทนค่าเลยครับ x เป็น2 y เป็น4งั้นน้องมาแก้สมการนี้เพื่อหาสิ่งที่โจทย์ถามก็คือค่า a เลยครับ น้องนำ2มาหารตลอดสมการนะครับ2หาร70น้องก็จะได้35 2หาร2 2ตรงนี้ก็จะหายไป2หาร4ได้2และหลักในการแก้สมการพหุนามนะครับก็คือทำให้ข้างนึงเป็น0โดยให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปรยกกำลังสูงสุดเนี่ยมีค่าเป็นบวก ดังนั้นน้องก็จะย้าย35มาไว้ข้างนี้นะครับจะกลายเป็นลบ35ข้างนี้ก็จะเป็น0นะครับ ต่อมาน้องก็แยก factor เลยครับ หน้าคูณหน้าได้หน้า ดังนั้นตรงนี้น้องก็จะได้เป็น a กับ a หลังคูณหลังได้หลัง ตรงนี้น้องก็จะได้เป็นบวก7กับลบ5นะครับ บวก7คูณลบ5ได้ลบ35นะครับ ต่อมาใกล้คูณใกล้ได้ 7a ไกลคูณไกลได้ลบ 5a น้องนำ2ค่านี้มาบวกกัน 7a บวกกับลบ 5a น้องก็จะได้ 2a นะครับ ดังนั้นน้องก็แยก factor ถูกแล้วนะครับ ซึ่งจากตรงนี้น้องก็จะได้ว่า a มีค่าเป็นลบ7นะครับ กับ5นะครับ แต่จากที่โจทย์บอกมาว่า a เป็นจำนวนจริงบวก ดังนั้น a จึงเป็นลบ7ไม่ได้นะครับ a จึงเป็นได้ค่าเดียวก็คือ5นะครับ น้องมาดูนะครับว่า a เป็นจริงตามข้อใด น้องมาดูที่ตัวเลือกที่2นะครับ a ก็คือ5มีค่าอยู่ระหว่าง4กับ7ดังนั้นตัวเลือกที่2เป็นจริงนะครับ ข้อนี้น้องจึงตอบข้อ2โอเคนะครับ